ที่ตำแหน่งที่จะออกมาก่อนหน้านี้ก็คือรองผู้จัดการโรงงานนะรองผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับ
อืม ครับ เป็นถึงรองผู้จัดการฝ่ายผลิต
ครับผม
นะครับถามเล่นๆนี่คือตอนนั้นเงินเดือนหลักไหน
ตอนนั้นเงินเดือนเนาะครับก็เป็น
ครับ
จะประมาณ60,000 บาท
60,000 บาท
ครับผมต่อเดือน
ก็ถือว่าบ่น้อยเนาะ
<laughs> ก็ถือว่าบ่น้อยจนขนาดว่ามีคนถามอยู่ประมาณเกือบ คนที่ฮู้จักเกือบ100คนหรือคนที่ถามเขามาต่ออีกเป็นอาจจะเป็นพันคนก็ได้ว่า
ครับ
บ่เสียดายบ่
อ่าครับ
บ่เสียดายกับเงินที่สูญเสียไปบ่นะครับ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าณจุดหนึ่งถ้าคนที่ เฮ็ดงานกรุงเทพเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดก็สิมีความรู้สึกบ่ต่างจากผมเนาะก็คือว่าไปเฮ็ดงานแล้วท้ายที่สุด
ครับ
นะครับพอมีเงินเก็บแหน่นะครับก็จะกลับมาบ้านเฮา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยม FC นะครับซึ่งเพิ่นเป็นรองผู้จัดการโรงงานนะครับแล้วก็มีเงินเดือน60,000นะครับแต่ตอนนี้นะครับถิ่มเงินเดือน60,000นะครับมาเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีเคล็ดลับการเลี้ยงงัวจังใดนะครับแล้วก็มีวิธีการเอาเงินจากไสนะครับมาใส่ในระหว่างการเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับเราสิไปคุยกับเพิ่นนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
ครับผม นิกรมัญญวันนะครับหรือชื่อเล่นชื่อแอดนะครับ
ครับ
กับเป็นเจ้าของเก่าไก่ฟาร์ม
ครับ
นะครับ
ก้าวไกลฟาร์ม
ครับ
อยากให้ น้องนี่เว้าถึงว่ากว่าจะได้มาเป็นก้าวไกลฟาร์มนี่เริ่มต้นมาได้จั่งใดครับ
คือนะครับก่อนจะมาเลี้ยงงัวนั่นต้องขอย้อนกลับไปอาชีพก่อนหน้านี้เนาะ
ครับผม
นะครับอาชีพก่อนหน้านี้ก็จะเป็น งานประจำก็คืองานบริษัทนะครับ
อืม
คืออยู่แถวชลบุรีเนาะ
ครับ
นะครับจะเป็น งานที่ค่อนข้างที่จะ ต้องเฮ็ดประจำ
ครับ
นะครับมันก็เลยเกิดความจุดหนึ่งคือการอิ่มโตของการเฮ็ดงานประจำนะครับก็เลยมีแนวทางว่าอยากมาเฮ็ดอย่างที่เป็นอิสระส่วนตัวเจ้าของ
อืม ครับ
นะครับโดยก็มีการศึกษาหาอาชีพหลายๆอย่างนะครับนอกจากว่าจะเป็นการเลี้ยงวัวการเฮ็ดเกษตร นะครับ
อืม
แต่ท้ายที่สุดก็มาตกผนึกที่ว่าการเลี้ยงวัว
ครับ
นะครับก็จะใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณ2-3 ปีนะครับ
2-3 ปี
แม่นครับเพื่อจะมาเริ่มเลี้ยงจริงจังนะครับ
ครับกับงานประจำนี่เฮาเฮ็ดโดนโดนบ่ครับ
งานประจำนี่ประมาณ18 ปีครับผม
18 ปี
18 ปีครับ
ครับ
18 ปีคือเอาจากแต่ การเป็น เรียนช่างนะครับช่างเทคนิคช่างยนต์นะครับแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยนะครับก็ไปเรียนเป็นตั้งแต่เป็นช่างนะครับก็เป็นหัวหน้าช่างจนไปถึง
ครับ
ที่ตำแหน่งที่จะออกมาก่อนหน้านี้ก็คือรองผู้จัดการโรงงานนะครับรองผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับ
อืม ครับ เป็นถึงรองผู้จัดการฝ่ายผลิต
ครับผม
นะครับถามเล่นๆนี่คือตอนนั้นเงินเดือนหลักไหน
ตอนนั้นเงินเดือนเนาะครับก็เป็น
ครับ
จะประมาณ60,000 บาท
60,000 บาท
ครับผมต่อเดือน
ก็ถือว่าบ่น้อยเนาะ
<laughs> ก็ถือว่าบ่น้อยจนขนาดว่ามีคนถามอยู่ประมาณเกือบ คนที่รู้จักเกือบ100 คนหรือคนที่ถามเข้ามาต่ออีกเป็นอาจจะเป็นพันคนก็ได้ว่า
ครับ
บ่เสียดายบ่
อ่าครับ
บ่เสียดายกับเงินที่สูญเสียไปบ่นะครับ
อืม
แต่ผมเชื่อว่าณจุดจุดหนึ่งถ้าคนที่ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดก็สิมีความรู้สึกบ่ต่างจากผมเนาะก็คือว่าไปเฮ็ดงานแล้วท้ายที่สุดนะครับพอมีเงินเก็บแหน่นะครับก็จะกลับมาบ้านเฮา
ครับ ครับ
นะครับนั่นคือแนวทาง
นั่นคือแนวทางเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ทิ้งเงินเดือน60,000นั่นล่ะ
ถึงเงินเดือน60,000ครับผม
ถึงเงินเดือน60,000แล้วก็เดินมาเฮ็ดมาครับมาเลี้ยงงัว
<laughs> มาเลี้ยงงัวครับผม ครับ
นะครับบัดนี้เป็นจังได ในการเลี้ยงงัวของเฮาปีหนึ่งเนาะที่
ปีหนึ่งครับตอนนี้คือเริ่มเลี้ยงมาแล้วปีหนึ่งนะครับก็
ครับ
ถามว่าการเลี้ยงงัวนี่ มีความยากความง่ายบ่ มันก็มีทั้งยากทั้งง่ายครับผมแต่ว่ามันมีข้อได้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อดีก็คือแน่นอนคือความสุขคนได้100%
ครับ อืม ครับ
นะครับ ถามว่าข้อเสียมีบ่ข้อเสียก็คือมันก็มีอย่างเห็นว่าเราก็ต้องใส่แรงกายเนาะในการที่จะ เลี้ยงนะครับมีการใส่ในการ
อืมครับ
เป็นการจัดการภายในฟาร์มนะจัดการแปลงหญ้าตรงนี้ครับแต่ว่า
ครับ
ท้ายที่สุดนะครับก็คือได้ความสุขตรงนี้แหละที่สิ่งที่ต้องการที่จะยอมถิ่มเงินเดือน60,000 นะครับมาหาตรงนี้
ครับ มาตรงนี้เนาะ
ครับผม
นะครับบัดนี้ก่อนสิเฮาสิมาเฮ็ดฟาร์มงัวแบบนี้นะครับ เนาะน้องกรนี่ได้วางแผนเรื่องหยังไว้บ่วางแผนการเลี้ยง
คือการเลี้ยงงัวนะครับจะเป็น ผมก็เป็นมือใหม่คนหนึ่งเนาะนะครับ
ครับผม
ก่อนที่จะเลี้ยงเนี่ยผมมีการวางแผนอยู่ค่อนข้างที่จะ ถามว่าละเอียดบ่ละเอียดเลยนะครับอย่างเช่นผมมีการเขียนแผน เป็นแผนเลยนะครับแผนใส่กระดาษว่าแผนระยะสั้นระยะยาวอย่างเช่นว่าระยะสั้นคือ
ครับ
ปีหนึ่ง ระยะยาวคือ5 ปี 10 ปีนะครับ
ครับ
ในแผนตรงนั้นมันจะละเอียดถึงขนาดว่าต้นทุนในการใส่หรือเงินทุนในการใส่
ครับ
นะครับหรือว่าผลตอบแทนที่จะได้นะครับระยะสั้นระยะยาวนะครับ
อืม
คือมีการเขียนแผน
ครับ
นะครับ มันจะได้ข้อดีในการเขียนแผนก็คือว่าหนึ่งเราสามารถกำหนดนะครับสามารถกำหนดเงินทุน
ครับ
นะครับที่จะมาลงทุนนะใส่ในการเลี้ยงงัว นะครับแล้วก็ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหลังจากออกจากงานประจำ
ครับ
นะครับ
ตัวนั้นก็คือเรามีการวางแผนเขียนแผนไว้ก่อนนะครับเริ่มต้นของการเฮ็ดฟาร์มนี่เราเฮ็ดหยังบ่ต้องมีการเตรียมแปลงหญ้าเตรียมอาหารให้สำหรับงัว
วางแผน แม่นครับ
หรือว่าอื่นๆนี่ครับ
สำหรับผมนะครับในการที่ก่อนจะเริ่มจริงๆผมศึกษาในส่วนของ จะเป็นทฤษฎีก่อนอย่างเช่นว่าไปอบรมนะครับหลายๆสถาบันในการเลี้ยง
ครับ อืม
ศึกษาพวกนี้ขึ้นมานำแล้วก็หาที่ปรึกษา
ครับ
นะครับที่ปรึกษาในการให้ในคำแนะนำในการเลี้ยงงัวอย่างเช่นว่าฟาร์มใหญ่ๆที่เพิ่นมีการเลี้ยงมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเพิ่นจะให้คำปรึกษาเราได้ดี
ครับ อืม
นะครับในการที่จะ เวลาเราจะเดินนะครับเราจะมีคนปรึกษานี่มันจะค่อนข้างที่จะดีนะครับอย่างเช่นว่าเราจะเฮ็ดอันนี้นะครับเพิ่นก็จะปรึกษาเราว่ามันจะสูญเสียบ่มันจะเสียเวลาไปบ่นะครับก็แนะนำตรงนี้ได้ก็ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นก็อยากแนะนำคนที่จะเริ่ม
ครับ ครับ
ก็คือให้นะครับที่สำคัญคือหาที่ปรึกษาให้ได้
ฮะเป็นโค้ชเนาะ
หาแม่นครับเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษา
เป็นนักกีฬาเนี่ยต้องมีโค้ช
แม่นครับทุกอย่างนะครับต้องมีที่ปรึกษาเฮ็ดงานโรงงานคือกันงานโรงงานนี่ก่อนจะเริ่มได้ก็ต้องมีเป็นเทรนเนอร์
ครับ ครับ
นะครับที่คอย support เรา
อื
นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มงาน
มครับ ครับตัวนี้ก็
นะครับ
น้องกรเพิ่นก็ได้มีที่ปรึกษาเนาะในการวางแผนนะครับเป็นแล้วก็มีการไปดูงานนะครับว่าฟาร์มใหญ่ๆนะครับฟาร์มที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีการเฮ็ดแนวใดแน่นะครับแล้วก็ได้มาลงทุนการปลูกหญ้าก่อนแม่นบ่
ครับผม ครับ แม่นครับ แม่นครับก็คือก่อนจะเริ่มก็คือมีการเตรียมแปลงหญ้าก่อน นะครับแปลงหญ้าที่ผมเริ่มนี่คือที่คิดก็คืออยู่ในแผนก็คือว่าสามารถเพิ่มรายได้ให้เรานำเป็นรายได้อีกทางหนึ่งก็คือปลูกแล้วก็เป็นการขายได้นำ
อืม ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็เพียงพอในการเลี้ยงงัวของเรา
ครับ
นะครับก็คือสามารถวางแผนระยะยาวว่างัวเราอีก5 ปีจะมีอยู่ประมาณนี้คือสามารถตอบโจทย์ระยะยาวได้เลย
ครับ
สำหรับแปลงหญ้าที่ลงทุนไป
ครับประมาณจักไร่ครับตอนนี้เราเห็น
ตอนนี้ที่ปลูกไว้ถ้ารวมตรงนี้แล้วก็รวมที่ปลูกอีกแปลงที่ขายนะครับประมาณ20 ไร่ได้ครับ
20ไร่
แม่นครับ
นะครับอยากให้เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าตอนนี้เนาะก็คือ เฮาบ่ทันได้มีผลผลิต ในการขายในเรื่องงัวนะครับแต่ว่าการปลูกหญ้าของเฮาในการเฮ็ดแปลงหญ้าของเฮานี่สร้างรายได้ตั้งแต่จักเดือน
ในเรื่องงัว ครับผม ตัวแปลงหญ้าเนาะครับเนาะเนี่ยแปลงหญ้าที่ผมปลูกนี่เป็นสายพันธุ์ของพวกตระกูลของพวกเนเปียเนาะ
ครับ ครับ
เนเปียแล้วก็พวกนี้เป็นหลักนะครับในการ ลงทุนอย่างเช่นของผมเนาะลงทุน ตอแรก
ครับ
ลงทุนเกี่ยวกับตอแรกนี่จะใส่เงินลงทุน ถามของผมจริงๆนะของผมลงทุนประมาณ100,000เนาะเอาพูดเป็นตัวเลข 100,000
ครับผม ครับ 20ไร่นี่ประมาณ 100,000
20 ไร่ประมาณ 100,000 แม่นครับเกี่ยวกับระบบน้ำ
ครับผม
นะครับระบบน้ำแล้วก็ระบบ
ต่อพัน
ต่อพันธุ์แม่นครับประมาณ100,000
ครับ
จะให้ผลผลิตตั้งแต่ประมาณ4 เดือนแรกนะครับ
4 เดือนแรก
4 เดือนแรกคือ3 เดือนหญ้าตอแรกจะใช้เวลาอยู่ประมาณ3 เดือน
ครับ
นะครับเพื่อจะได้ผลผลิตตอแรก
ครับ
นะครับ ซึ่งผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีนะครับคือเงินลงทุน100,000นี่ผมสามารถได้ทุนคืนตั้งแต่ตอแรก
ตอนแรกก็คือเรา
ได้คืนทุนครับ
สามารถเก็บเงิน
เงินที่ลงทุนไป
100,000ได้เลย
แม่นครับ
นะครับ
นั่นคือวัฒนธรรมตรงที่อาหารที่เฮามาให้งัวเฮากินคือกำไร
ครับ กำไรก็คือตอน
ต่อไปอีก
ต่อไปอีกก็คือเฮา
แม่นครับ
บ่ได้ซื้อหญ้าให้งัว
แม่นครับ
นะครับหลังจากนั้นเด้หลังจากที่เฮาได้
หลังจาก ได้ขายที่นี่หญ้าตัวนี้มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ45
ครับ
มื้อในการตัดต่อที่2เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งเขาจะสามารถ
อืม
ได้ผลผลิตอยู่ประมาณ6ต่อ
ครับ
6ต่อสามารถตัดได้5 ถึง 6ต่อนะครับ
5 ถึง 6ต่อนะครับ
แม่นครับเพราะฉะนั้นถามว่าผมบ่เคยเฮ็ดเกษตรเนาะ
ครับ
คือใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มองคือกันว่ามาเฮ็ดเกษตรแล้วอันไหนสิเกิดรายได้ก็พยายามหากันเด้
ครับ
ปลูกผักปลูกหยังนี่ก็คิดคือกันแต่ท้ายที่สุดก็มาตกผนึกแล้วก็มาเห็นผลตอบแทนก็คือหญ้า
ครับ
นะครับหญ้านี่จะให้ผลผลิตเร็ว นะครับแล้วก็ตอบโจทย์อยู่
เร็ว ตอบ
คือเรื่องรายได้
ครับ
นะครับนี่คือในการปลูกหญ้าก็เป็น รายได้เสริมอีกทางหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าคนที่เคยได้รับเงินเดือนประจำอย่างเช่นผมเนาะคนที่เฮ็ดงานกรุงเทพผมเชื่อว่าคนที่กำลังคิดจะมาเฮ็ดนี่
ครับ
มีข้อหนึ่งที่มาแล้วจะเกิดความหนักใจก็คือรายได้หลักที่หายไปเดือนแรกนี่จะเกิดความหนักใจมาก
ครับ ครับ
นะครับคือรายได้หลักที่เคยได้นี่หายไป
ครับ
นี่แหละก็คือเกิดความหนักใจแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนที่ออกมาจากงานประจำนะครับ
ใจแป้วเลยล่ะ
ใจหายครับใจหายคือว่าอย่างเช่นผมเนาะถามว่าเงิน60,000ตอนที่อยู่กรุงเทพน่ะมันบ่แม่นเงินหลายมันอาจจะบ่แม่นเงินหลายแล้วก็บ่น้อย
<laughs> ครับ ครับ
นะครับแต่พอมาอยู่บ้านเฮาเงิน60,000นี่ มันค่อนข้างที่จะหลายในการใส่เอามาใส่จ่ายนะครับนะจะเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นพอมาอยู่แล้วเดือนนึงผ่านไปนี่ถ้าบ่มีรายได้ผมเชื่อได้เลยว่าใจหาย
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันก็ว่าผมมาโชคดีตรงที่ว่าผมมีการวางแผนก่อน
ครับ
วางแผนคือการปลูกหญ้าเตรียมไว้ก่อนก่อนที่ผมจะมาอยู่บ้าน
ครับ
ก็ก่อนจะมาเริ่มมาอยู่บ้านปุ๊บพอดีผมขายหญ้าได้
ครับ
นะมันก็เลยกลายเป็นว่ารายได้ตรงนี้มาทดแทนกับเฮ็ดให้เกิดความสบายใจในการใช้ชีวิตนะการมาเริ่มตรงนี้
อืมจริง ครับ
ได้แบบสบายใจได้
คือเรามีการวางแผนมาก่อน
แม่นครับ
ก่อนออกจากงานนี่เราก็มีการปูทางแล้ว
เตรียมแม่นครับแม่น
ปูทางโดยการมาปลูกหญ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
แม่นครับ
พอเราออกจากงานมาปุ๊บเอางัวเข้ามาหญ้าเราก็พร้อมกินพ
พร้อมที่กินพร้อมขาย
ร้อมกินพร้อมขาย
แม่นครับ
นะครับจริงๆเราขายหญ้านี่เราขายหยังแหน่
ขายหญ้าผมจะมี ทั้งที่ขายตอนนี้ก็คือเป็นท่อนพันธุ์
ครับ
นะครับท่อนพันธุ์แล้วก็เป็นหญ้าบดหญ้าสด นะครับแล้วก็มีถึงขนาดว่ารับจ้างปลูกนะครับขายท่อนพันธุ์แล้วก็รับจ้างปลูกผมเอาทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับหญ้าคือคนที่ซื้อหญ้าผมไปเพิ่นไปเห็นเพิ่นมาเบิ่งแปลงหญ้าเพิ่นเห็นว่าเขาปลูกแล้วผลผลิตมันค่อนข้างที่จะดี
อืม อ๋อ ครับ ครับ
นะครับแล้วเพิ่นเป็นมือใหม่เพิ่นก็เลยว่ากระสันซอยแก้ปัญหาในเรื่องหญ้า นะครับก็เลยต้อง
อืมก็ กับเป็นการ
เพิ่นก็เลยให้ไปดูแลให้
ครับดูแลวางระบบให้เลย
วางระบบให้ครับผม
วางระบบปลูกเปิกให้เรียบร้อย
แม่นครับแม่น
นะครับเป็นการเหมาไปเลยล่ะ
แม่นแม่นครับ
ครับอันนั้นคือ
มันก็เป็นอีก อย่างหนึ่งนะครับที่ซอยมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาซอยกันไปในกลุ่มของเกษตรกรนำกัน
อีกอย่างหนึ่ง ครับผมเอาบัดนี้เฮามาเว้าถึงเรื่องการเลี้ยงงัวของเฮาครับ
นะ ครับผม
ตามที่เบิ่งนี่เป็นบามันแดงเป็นหยังน้องนิกรนี่จังเป็นบามันแดงครับ
ครับผม คือก่อนที่จะผมจะมาเลี้ยงผมศึกษาอยู่แนวทางอยู่เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวเนาะงัวมันจะมีหลายสายพันธุ์แล้วก็หลายสายนะครับมันก็จะมีสายเนื้อนะครับ
ครับ
สายสวยงาม
ครับ
นะครับ คือในการมองผมมองว่าการกำหนดราคาที่ได้ชัดเจนก็คือผมมองที่การสวยงาม
ครับ
ความสวยงามมันก็จะขายตามราคาเนื้อผ้าคือฐานตามตัวมัน
อืม
นะครับก็เลยมองว่าถ้าการกำหนดราคาที่สามารถกำหนดเองได้นะครับ
ครับ
ก็มองไปที่สวยงาม นะครับโดยมองไปที่บามันแดง
ครับ
นะครับโดยที่จะอาศัยการพัฒนานะครับให้ตัวงัวให้ลักษณะของงัวมีความสวยงาม
ครับ
เพื่อจะให้ได้สามารถกำหนดราคาขาย
อ๋อครับก็หมายถึงว่าเราสามารถเป็นคนกำหนดราคาให้กับลูกค้า
ได้ชัดเจน นะครับ กำหนดราคา แมนครับ
นะครับอันนี้ก็เลยมาเลือกบามันแดงคิดว่ามันสิตอบโจทย์กับเรา
ประมาณแดง แมนครับแมน
นะครับบัดนี้วิธีการเลี้ยงนี่เราเฮ็ดจั่งใดน้อ
วิธีการเลี้ยงงัวนะครับตอนนี้ผมก็มันก็เป็นการเลี้ยงเหมือนทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นคล้ายๆการเตรียมแปลงหญ้า
ครับ ครับ
นะครับหลักๆก็คือที่เป็นการเลี้ยงผมที่ใส่ตอนนี้คือมีหญ้า
ครับ
นะครับมีหญ้าหลักๆนะครับ แล้วก็เป็นการ มีพวก เสริมแน่
ครับเป็นอาหารข้น
นะครับพวกแร่ธาตุนะครับ
ครับและ
อาหารข้นแน่เสริม
ครับแร่ธาตุอาหารข้นเนาะ
แม่นครับ แม่น
เสริมนะครับบัดนี้วิธีการคัดพันธุ์นี่คัดโตงัวเข้ามาน้องนิกรคัดแบบใดครับ
อ่า อันดับแรกผมจะเบิ่งในส่วนของโครงสร้างนะครับนะโครงสร้างอย่างเช่นว่าแข้งขา
ครับ
นะโครงสร้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพันธุกรรมที่สามารถต่อยอดอย่างเช่นโครงสร้างที่จะใหญ่ขึ้นไปข้างหน้าได้
อื
นะครับ
ม
อย่างเช่นบราห์มันก็จะเป็น หนังหนาสายใหญ่ที่มันเดินกันเนาะนะครับก็จะเป็นเลือกสายพันธุ์พวกนี้เข้ามาเพราะว่าเขาจะสามารถต่อยอดในการที่
ครับ
สามารถเอาพ่อพันธุ์หรือน้ำเชื้อที่เป็นพ่อพันธุ์ดีๆแล้วครับพัฒนาต่อไป
ครับ ครับ ครับ
นะจะได้ลูกงัว
ครับอนาคตข้างหน้านี่วางแผน ฟาร์มเฮาไว้แนวใดครับ
คืออนาคตของผมนะตอนนี้ผมที่ผมก็ต้องการขยายฝูงก่อน
ครับ
นะครับและก็ต้องการพัฒนาสายเลือดนะครับจนจากตอนนี้เป็นบราห์มันลูกผสมนะครับอนาคตก็อาจจะเป็นบราห์มันเลือดร้อย
ครับ อืม
นะครับ ไปประมาณนี่ครับผมในการพัฒนาแต่หลักๆคืออยากเห็นงัวฝูงที่เป็นโครงสร้างที่ใหญ่
ครับ
นะครับเพราะว่ามองว่าต่อให้มันเป็นเนื้อ นะครับก็จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะให้เนื้อหลาย นะครับนั่นคือบราห์มันที่เขาพัฒนาในโครงสร้างใหญ่ๆ
อืม ครับ
นะครับ
อันนั้นคือเป้าหมายเนาะ
เป้าหมายครับ
เป้าหมายก็คือจากงัวบราห์มันลูกผสมกับสิสู่งัวบราห์มันเอฟแล้วก็เป็นบราห์มันเลือดลอยต่อไป
ครับ อ่า ครับผม
นะครับอันนี้คือการ กำหนดนะครับกำหนดฟาร์มงัวของเพิ่นนะครับตอนนี้เขามีอยู่จักโตครับ
อ่า ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ18ตัว17ตัวครับ17 18 ตัวแม่น
17 18 เนาะแล้วก็จะให้ผลผลิตอีก
แม่นครับตอนนี้ก็ท้องอยู่ประมาณ8 9ตัว
ครับคงจะคลอดอะไรๆกันภายในปีนี้
จะไล่คลอดนะครับประมาณเดือนมีนานะครับไล่คลอดช่วงนี้นะครับก็เป็นครบปีพอดีในการเลี้ยงงัวก็จะได้ผลผลิต
ครับ โอ้
นะครับก็คือ
นะครับ
ตามเป้าที่วางไว้
ตามเป้าเนาะครับเนาะ
นะครับ
ครับสำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่าน้องๆเยาวชนนะครับที่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพเฮ็ดงานโรงงานนะครับแล้วก็มีความคิดแนวคิดว่าอยากออกมาเฮ็ดเกษตรหรือว่าเลี้ยงงัวนะครับจากประสบการณ์ของเฮานี่เฮาสิแนะนำจั่งใดครับ
คือตอนนี้โดยสถานการณ์นะครับเนาะมันสถานการณ์โควิดต่างๆผมเชื่อว่ามันจะมี คนที่อยู่ไปเฮ็ดงานต่างถิ่นต่างจังหวัด
ครับ
นะครับคือคนบ้านเฮาไปเฮ็ดงานนี่เริ่มเกิดมีแนวคิดนะครับอยากกลับบ้าน
ครับ
นะครับอยากกลับมาเลี้ยงงัว นะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากอยากจะบอกนะครับเนาะว่าคือผมก็เป็นคน มือใหม่ที่หันกลับมาเฮ็ดตรงนี้นะครับหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือสิ่งที่ผมได้กล่าวมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
อย่างเช่นการเตรียมการการวางแผน
ครับ
นะสำคัญมากนะครับการวางแผนว่าเงินทุนเฮาที่จะมาเฮ็ดนี่
ครับ
มันสามารถที่จะเลี้ยงเฮาได้บ่ โดยอยากให้ คิดไว้นะครับการหารายได้จาก รายได้ประจำนะมาอยู่บ้านนะครับอย่างน้อยๆต้องมีอย่างน้อยๆ2ทาง
ครับ
เฮาถึงจะสามารถมาอยู่บ้านได้ นะครับการเลี้ยงงัวเนี่ยให้มันเป็นอิสระของมันไปซะ
อืม ครับ
นะครับถ้าเลี้ยงก็ปล่อยให้ไปให้เวลาทำงานของมันไป
ครับ
นะครับเพราะว่าผลผลิตของงัวมันจะใช้เวลานาน มันจะบ่ตอบโจทย์ว่าเลี้ยงมื้อนี้มื้ออื่นได้เงินได้ครับแต่ว่าเฮาที่ มันจะมีโอกาสขาดทุนหลาย
อื
นะครับ
มครับ
เพราะฉะนั้น ให้เฮามีการวางแผนในส่วนของรายได้เสริมนะครับอย่างเช่นว่าอาจจะเป็นปลูกหญ้าที่ผมแนะนำ
ครับ
นะครับหรือรายได้ทางอื่นๆนะครับให้ศึกษาตรงนี้มา
ให้มีรายได้ในระหว่างที่รอผลผลิตของงัว
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเนาะ
ครับผม
ก่อนสิออกจากงานนะครับเราต้องคิดว่าเรามีอาชีพรองรับแล้วนะครับ
ก่อนจะออกจากงาน มีอาชีพแม่นมีการวางแผน
เลี้ยงงัวนี่คือให้มันเป็นอาชีพเสริมซะ
อาชีพเสริมแม่นครับเป็นอิสระไปอีก
ครับเพราะว่า รายได้มันค่อนข้างระยะยาวเนาะ
แม่นครับ
นะครับจึงเสียผลตอบแทนนะครับอันนี้ก็คือคำฝากจากรุ่นพี่
แม่นครับแม่นแม่น
นะครับรุ่นพี่ ที่ตัดสินใจถิ่มเงินเดือน60,000
นะครับ อาจจะคิดเสียดายเงินเดือน60,000ก็ได้นะครับถ้าบ่วางแผนดีๆนะครับเพราะว่าเราบ่สามารถย้อน
นะ ครับ แมนครับ
กลับไปที่งานโรงงานได้
ครับ
นะครับถ้าโรงงานเขาบ่ อยากได้เราจริงๆครับบ่
ครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ น้องนิกรฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เพิ่นมีใจรักการเลี้ยงงัวนะครับว่าการเลี้ยงงัวนี่ ดีจังไหนแน่นะครับหรือว่าแนวทางการเฮ็ดของเฮาเนี่ยนะครับ
ครับผมในส่วนผมเนาะผมก็อยากจะฝากในส่วนของการเลี้ยงงัวคือว่า อันดับแรกก็คือให้เฮาใส่ใจนะครับในการเลี้ยงงัว
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเฮาบ่ใส่ใจแล้วนะครับผลเสียหรือผลกระทบเนี่ย นะครับมันจะตามมาอย่างเช่นว่าการใส่ใจใส่ใจหยังใส่ใจในการดูแลมัน
อืม ครับ
นะครับเพราะว่างัวแต่ละตัวนะครับมันก็มีความผิดปกติในแต่ละมื้อมีอย่างเช่นว่าเจ็บป่วย นะครับเจ็บป่วยได้หรือการเป็นสัตว์การจับสัตว์พวกนี้สำคัญ
อืม ครับ
ถ้าเฮาบ่ใส่ใจในการที่จะรักมันหรือเลี้ยงมันนี่มันจะเฮ็ดให้เราสูญเสียบ่ว่าจะเป็นสูญเสียเวลาในการเลี้ยง
ครับ
นะเพื่อจะได้ลูกแต่ละโตนะครับหรือสูญเสียงัวนะครับเป็นโรคเจ็บเป็นตายไป
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะนะครับถือว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถให้รายได้ นะครับตอนนี้ก็ให้ทุกคนนะครับ ก็พยายามนะครับ แก้ไขปัญหาในการเลี้ยงหรือจัดการปัญหาหรือการวางแผนในการเลี้ยงนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่จะเป็นรายได้เสริมอาจจะมาเป็นรายได้หลักในอนาคต
ในอนาคตเนาะ
ครับ
นะครับคิดว่าจักปีเฮาจังสิได้ผลผลิตของงัวเต็มที่
ผมตั้งเป้าหมายปีที่3นะครับปีที่3นะครับผมตั้งไปว่าผมอาจจะต้องขายงัวได้เดือนละตัว นี่คือเป้าหมาย
อ๋อ ครับ
นะครับ
12เดือนกับ12โต
แม่นครับที่2เดือนที่2โตเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ารายได้12เดือนเดือนละโตนี่มันจะสามารถเลี้ยงครอบครัวได้
ครับตัวนั้นก็คือเป็นเงินเก็บไปเลยล่ะ
เป็นเงินเก็บไปเรื่อยครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเอาฝากร้านนิดนึงร้าน
เป็นร้านค้าเนาะ
ร้านค้า
ร้านค้านั่นส่วนของตอนนั้นจะเป็น อีกอาชีพหนึ่งนะครับเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของผมอย่างที่ผมบอกว่ารายได้มันมีอยู่2-3ทาง
ครับ
นะครับตัวนั้นจะเป็นร้านค้าเป็นร้านเก่าไกลเก่าไปการเกษตรหรือเก่าไกลมินิมาร์ทนะเทียบคู่กัน
ครับ
ร้านค้าตัวนั้นก็จะมีพวกอาหารสัตว์ทุกชนิดนะครับเป็นงัว แกะแพะ
ครับ
ควายนะครับหรือว่าเป็น ปูปลาเป็ดไก่มีหมดทุกอย่างนะครับ
ครับ
ที่มีแล้วก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับงัว
ครับ
ควายได้
ครับ
นะครับหรือสินค้าเบตเตอร์เลสทั่วไป
ครับร้านตั้งอยู่ไส
ร้านตัวนี้ตั้งอยู่บ้านคำกลางนะครับตำบลท่าค้ออำเภอเบญจลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ ครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจมาเยี่ยมชมฟาร์มของเฮานี่พิกัดอยู่ไสครับนี่
ตรงฟาร์มของผมมันจะแยกมาจากบ้านของผมและที่นี่มันจะเป็นรอยต่อระหว่างศรีสะเกษกับอุบลนะครับฟาร์มนี่จะตั้งอยู่บ้านบัวเจริญนะครับตำบลทุ่งเทิง
ครับ อืม ครับ
อำเภอเดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างหมู่บ้าน
ครับ เป็นคนสองจังหวัด
สองจังหวัดครับเป็นคนชายแดนนะครับชายแดนนะครับอุบลศรีสะเกษ
<laughs> เป็นคนชายแดนนะครับ อุบลศรีเกษนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจก็มาได้
ครับผม มาได้ครับมาได้มาเป็น
นะครับเอาฝากเบอร์นะ
เบอร์โทรนะครับ088นะครับ063นะครับ0931
ครับผู้ใดอยากมาชม
นะครับมาแลกเปลี่ยน
หางวัวสวยงามเนาะ
ครับผมมาแลกเปลี่ยนความรู้
นะครับกำลังพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็
ครับ
สามารถแวะมาชมได้นะครับ
ครับผมหรืออนาคตหรือตอนนี้มีแบงก์กับจังสอบถามข้อมูลมาได้นะครับในแบงก์ของการไปเลี้ยงการแลกเปลี่ยนกัน
อื ม ครับ
นะครับก็มีคือกัน
ก็มีคือกันนะครับต้องการแบ่งหยังก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้
นะครับ ว่าจะเป็นพันยาว่าจะเป็น งัวนะครับตัวนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้
ครับ พูดคุยกันได้นะครับเมื่อนี้นะครับขอขอบคุณเอาชื่อจริงชื่อจริง
ครับผม ผมนิกรนะครับปัญญาวันนะครับ
อ่า ครับ นะครับน้องนิกรนะครับแต่ว่า ในวงการหมู่พวกมันสิเอิ่นกันนิกรน้อยนิกรหน่อยนะครับผม
ครับผม
<laughs> ผมก็ต้องผมติดน้ำเพิ่นนะครับว่านิกรหน่อยคือกันนะครับเมื่อนี้นะครับขอขอบคุณน้องนิกรนะครับที่เพิ่น
<laughs> ครับครับครับผม ครับ ครับผม
อนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมนะครับอดีตรองผู้จัดการ
ครับ ครับ
นะครับ โรงงานนะครับแล้วกลับมาเลี้ยงงัวนะครับเมื่อนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับคุณนิกรน้อยนะครับอดีต รองผู้จัดการโรงงานนะครับเงินเดือน60,000นะครับทีมเงินเดือน60,000ครับแล้วก็มาเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับก่อนเพิ่นสิได้มาเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับเพิ่นก็มีการวางแผนนะครับวางแผนถึง2 ปี 3 ปีนะครับว่าจะได้ลงมือเฮ็ดนะครับมีการเตรียมหญ้าไว้ก่อนนะครับเฮ็ดโรงเรือนนะครับเมื่อ มีความพร้อมในการเลี้ยงนะครับก็จังเอางัวเข้ามานะครับนอกจากนั้นนะครับแปลงหญ้าของเพิ่นเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้เพิ่นนะครับ ในระหว่างที่รอ ผลผลิตกับงัวนะครับอันนี้ก็คือเป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่นได้มาทดแทนเงินเดือนของเพิ่นนะครับคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับมาเยี่ยมมาชมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็สามารถมาได้ตามเบอร์แล้วก็ที่อยู่ที่เพิ่นให้ไว้มื้อนี้นะครับผมบ่าวรุท สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ่านบ่อบรมดอกกูไปนำเขาเอา
เลี้ยงงัว